จริงๆอ่ะนโยบายการท่องเที่ยวเนี่ย ทำไมไม่สนับสนุนในการเที่ยวอ่ะ ทำไมมาเล่น
เราทำตามหน้าที่ทำตามกฎหมายเนาะ
ครับอันนี้ถ่ายผู้กองถ่ายผมนะ
มันก็ อ่า
ถ่ายมาถ่ายชื่อที่ปรึกษาทำไม เอาถ่าย
ที่ปรึกษา ที่ปรึกษาใครครับ
เออ
ที่ปรึกษาใครครับ
อย่าละเมิดผมนะคือคุณอย่าละเมิดผมนะ
ไม่
เอออย่าละเมิดผมนะ
ผมไม่ได้ละเมิดคุณนะครับ
อ้าวแล้วเอากล้องมาจี้หน้าผมทำไม
คุณก็ถ่ายผมก็ถ่ายคุณนี่ครับ ผมไม่ได้ชี้ครับ
เออเนี่ยด
ผมถ่ายรูปคุณไม่ใหู้คุณถ่ายครับ
นะดูนะ
นี่แหละครับเนี่ยมาก่อกวนนะครับมาก่อกวนครับ
ดูผู้ใต้บังคับบัญชาท่านนะ ก่อกวนเรื่องอะไร
พี่ก็ถ่ายผมเหมือนกันเนาะ
ก่อกวนเรื่องอะไรเมื่อเจ้าหน้าที่รัฐนะครับแต่งกายนะครับ
ก็ต่างถ่าย ต่างคนต่างถ่าย อ่า พี่ก็ถ่ายผม
ผบ. ตร.ท่านบอกว่าต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ แต่ทีนี้ตำรวจนะร้อยตำรวจเอกคนนี้เอากล้องมาจี้หน้าผมเนี่ยเพราะอะไร จริงๆถ่ายไกลๆ
เราต้องการ แค่เห็นว่าพี่เป็นใครมีรายละเอียดถ่ายที่บัตรถ่ายที่ชื่อโอเคถูกต้องแล้วมั้ย เนาะ
แล้วถ่ายมันไม่จำเป็นต้องมารยาทร้อยตำรวจเอกนะไม่ได้เอากล้องมาจี้หน้าผมทำกับสารวัตรอย่างนั้นไหม
พี่ก็ชี้หน้าผม
ไม่ใช่เนี่ยอย่างนี้ชี้เหรออย่างนี้ชี้เหรอ
พี่ก็ขยับกล้องไปหน่อย
ก็นี่ไงแล้วตะกี้นี่ลูกน้องท่านมาอย่างนี้เนี่ยผมแสดงให้เห็นว่าลูกน้องท่านทำอย่างนี้ มารยาทใช้ได้ไหม ขออนุญาตครับ อ้าวไม่ผมจะขอดูว่าอ้าวทำไมอ่ะ อ้าวล็อกรถนะครับ ล็อกรถ คือ ประชาชนก็สงสัยว่าตำรวจเนี่ยขับรถมีใบขับขี่ไหม ผู้กองที่มีอำนาจอะถามให้ผมหน่อยเดี๋ยวผู้กอง ตำรวจคนนี้มีใบขับขี่ป่ะ ถามผมหน่อย
เนี่ยจี้หน้าผมด้วยนะเนี่ย
ไม่ใช่ก็ต้องจี้เดี๋ยวผมมาร้องให้ท่าน
จี้หน้าผมละเมิดผมนะครับ
ละเมิดยังไงแล้ว
จี้หน้าผมเนี่ย
ถ้าคุณนุ่งผ้าขนหนูน่ะ
ชี้หน้าผมด้วยอ่ะ
ถ้าคุณนุ่งผ้าขนหนูผมไม่ยุ่ง
เนี่ยชี้หน้าผมแม่คุณก็นุ่งผ้าขนหนูด้วย
นุ่งผ้าขนหนูไหนอ่ะ
ไม่รู้
พูดไปเรื่อยเปื่อย
เมื่อกี้คุณบอกเองอ่ะ
ถ้าคุณอยู่ในบริบทส่วนตัวนะผมไม่มา แต่นี่คุณใส่ชุดข้าราชการ เนี่ยสารวัตร ผมขอดูใบอนุญาตขับขี่เขาหน่อยว่า มีชาวบ้านเขาร้องขอมาว่าตำรวจเนี่ยขับรถมีใบขับขี่เปล่า สวัสดีครับ รถคันนี้โดนข้อหาอะไรครับ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนครับส่วนสีเนี่ยเขาบอกว่าเขาเพิ่งออกจากอู่มานะครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ครับ
กรณีที่กล่าวหาว่าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ครับ
ผมถามน้องอย่างนี้เมื่อเขาโชว์ให้เห็นชัดเจน
เขาโชว์ให้เห็นครับแต่คือทางกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ย
ต้องติด
ต้องติดด้านหน้า
โอเคอันนั้นคือผมเข้าใจ
รถเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าเราไปขับเร็วมาหรือเกิดอุบัติเหตุเนี่ยบางทีเนี่ยรถไปติดอยู่ข้างบนใช่ไหมครับอาจจะมีฟิล์มหรืออาจจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
รถมันก็อาจจะ ไม่สามารถมองเห็นเวลาเราไปไล่กล้องอย่างเงี้ยรถหายใช่ไหมครับ
โอเคที่น้องพูดมีเหตุผล
ครับ
พี่รับฟังแต่ทีนี้ว่าเมื่อเจ้าหน้าที่น้องเป็นเจ้าหน้าที่ เรียกตรวจแล้วเขามีแสดงให้เห็น
ครับ
น้องอย่าไปพูดถึงว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุเมื่อเป็นโจรผู้ร้ายมันอาจจะเอาป้ายช่อนหรืออะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เขาแสดงให้น้องเห็นแล้วใช่ไหม
เขาแสดงครับแต่เขา
ไม่ได้ติด
ไม่ได้ติด
ก็คือเอาจริงๆมันต้องติดแต่เขาแสดงแล้วเนี่ยเขาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วทำไม
แสดงความบริสุทธิ์ใจ
ว่ากล่าวตักเตือนเขาไม่ได้เหรอ
คืออำนาจในการว่ากล่าวตักเตือนเนี่ยคือขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนนะครับเพราะว่าอันเนี้ย
ไม่ใช่น้องเป็นคนเห็นการกระทำความผิด
ผมเป็นคนเห็นก็จริงครับแต่คืออำนาจดุลยพินิจของผมเนี่ย ก็ต้องให้หัวหน้าด่านนะครับเป็นคนตัดสินใจในการว่ากล่าวตักเตือนใน เคสไปใช่ไหมครับผมจะไปว่ากล่าวตักเตือนเองก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่แต่ทีนี้ว่าน้องน่ะก็คือแจ้งหัวหน้าว่าเนี่ยป้ายทะเบียนเขามีมันไม่ใช่ไม่มี
แต่ว่าครับ
จะเขียนแต่ใบสั่งอย่างเดียว <laughs> นะฮะอันนี้ป้ายทะเบียนน้องเขามีนะครับน้องเขามีคือเขาไม่มีเจตนาที่จะกระทำความผิด
คือ
สวัสดีครับท่าน ขอสอบถามนิดนึงเมื่อประชาชนนะฮะเขาเพิ่งไปทำสีรถมาหรือยังไงเนี่ย แต่ป้ายทะเบียนเขาไม่ติดแต่น้องตำรวจเขากล่าวหาว่าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน แต่เมื่อเจ้าหน้าที่รัฐผู้มีอำนาจเนี่ย เขาให้เห็นแล้วว่าทะเบียนเขาไม่มีเจตนาที่จะไม่ติด เพียงแต่รถมันเพิ่งซ่อมมา
เขาไม่ติด
ก็ผิดแล้ว
ตามตำแหน่งที่เขาวางไว้ มันก็ถูกต้องแล้วที่ตำรวจ
ก็ถูกต้องผมไม่ได้ว่าท่านทำไม่ถูกแต่เพียงแต่ว่าตรงนี้ท่านมีอำนาจผมถึงถามว่าถ้ากรณีอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ติดแต่มันมีแสดงให้ระดับสารวัตรเห็นใช่ไหม คือจะว่ากล่าวตักเตือนเขาได้ไหมเขาไม่มีเจตนาที่จะไปก่อเหตุร้าย
ถ้าว่ากล่าวมันก็ต้องว่ากล่าวทุกคันใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีบ้างถ้าไม่ติดเราก็ต้องทำตามกฎหมายไปก่อน
ครับ
คือผมทำไม่ผิดใช่ไหมถ้าผมจะจับ
เอาไม่ผิดครับแต่เพียงแต่ว่าอำนาจของท่านน่ะคือว่ากล่าวตักเตือนเขาได้ นะฮะ ถ้าท่านจะจริงๆนะสารวัตรผมไม่รู้ว่าท่านตำแหน่งรองหรือเปล่านะ อยู่โรงพักไหนครับท่าน
อ๋อโรงพักนี่แหละครับโรงพักข้างนี่แหละ
ไม่ใช่ข้างๆชื่อโรงพักก็ขอชื่อโรงพักนิดนึงเพราะว่าผมมาจากต่างจังหวัดไง
อ๋อ พี่เอาไปทุกที่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ดิเอารู้จักผมด้วยอ่ะ
เคยดิเคยเห็นอยู่
เคยเห็นที่ไหนครับสารวัตร
ฮะ
เคยเห็นที่ไหน
เคยเห็นในเพจในอะไร
ในเพจเนาะแล้วทีนี้กรณีอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะนโยบายการท่องเที่ยวเนี่ย ทำไมไม่สนับสนุนในการเที่ยวอ่ะ ทำไมมาเล่น
เราทำตามหน้าที่ทำตามกฎหมายเนาะ
ครับอันนี้ถ่ายผู้กองถ่ายผมนะถ่ายมาถ่ายชื่อที่ปรึกษาทำไม เอาถ่าย
ที่ปรึกษาใครครับ ที่ปรึกษาใครครับ
อย่าละเมิดผมนะคือคุณอย่าละเมิดผมนะ
ไม่
อย่าละเมิดผมนะ
ผมไม่ได้ละเมิดคุณนะครับ
อ้าวแล้วเอากล้องมาจี้หน้าผมทำไม
ผมไม่ได้ชี้ครับ
เนี่ยดูนะดูนะดูผู้ใต้บังคับบัญชาท่านนะ
ก่อกวนครับ
ก่อกวนเรื่องอะไร
ถ่ายผมเหมือนกันเนาะ
ก่อกวนเรื่องอะไรเมื่อเจ้าหน้าที่รัฐนะครับแต่งกายนะครับผบ.ตรท่านบอกว่าต้องโปร่งใสตรวจสอบได้แต่ทีนี้ตำรวจนะร้อยตำรวจเอกคนนี้เอากล้องมาจี้หน้าผมเนี่ยเพราะอะไร จริงๆถ่ายไกล
การแค่เห็นว่าพี่เป็นใคร ถ่ายที่ชื่อต้องแล้วมั้ย เนาะ
แล้วถ่ายมันไม่จำเป็นต้องมารยาทร้อยตำรวจเอกนะไม่ได้เอากล้องมาจี้หน้าผมทำกับสารวัตรอย่างนั้นไหม
พี่ก็ชี้หน้าผม
ไม่ใช่เนี่ยอย่างนี้ชี้เหรออย่างนี้ชี้เหรอ
พี่ก็ขยับกล้องไปหน่อย
ก็นี่ไงแล้วตะกี้นี่ลูกน้องท่านมาอย่างนี้เนี่ยผมแสดงให้เห็นว่าลูกน้องท่านทำอย่างนี้ มารยาทใช้ได้ไหม มารยาทของตำรวจใช้ได้ไหม กิริยาท่าทางการแสดงออกของตำรวจเนี่ยทำได้ไหมอย่างเงี้ย
พี่ก็จ่อเหมือนกันมันก็มีค่าเท่ากันอะเนาะ โอเคนะ
มันไม่ได้มีค่าเท่ากันหรอกท่านเป็นเจ้าหน้าที่รัฐท่านต้องบริการประชาชน
เราไอ้เรื่องจิ๊บจ้อยพวกนี้อย่าไปพูดกันคือผมตอนนี้ผมทำตามหน้าที่อยู่ ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎของจราจร
ครับ
ผมจับรถที่เขาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมันก็
ครับ
มันก็เป็นหน้าที่ที่
เป็นหน้าที่ที่ต้องจับแต่จริงๆมันถ้าเว้นสักวันสองวันเนี่ยผมว่ามันไม่ทำให้บ้านเมืองเสียหายหรือว่า
ถ้างั้นมันก็ต้องเว้น ทุกวันถ้าบอกว่าเว้น
ไม่ต้องเว้นทุกวันนี้เอาว่าช่วงนี้มันรณรงค์ว่าการท่องเที่ยวนะครับประชาชนคนไทยเขาไปไม่ไหวแล้วเรื่องเศรษฐกิจ
ฟังผมบ้าง คือหน้าที่ของ ประชาชนทั่วไปก็คือ
ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
เขาต้องทำเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องติดป้าย
ต้องปฏิบัติตามกฎหมายใช่ไหมแล้วหน้าที่ของตำรวจต้องปฏิบัติตามวินัย
ถูกต้อง
ต้องปฏิบัติตามระเบียบแต่การตั้งจุดตรวจของท่านถูกระเบียบหรือยังครับ
ถูกครับ
ถูกแล้วทีนี้ถ้าก่อนถึงจุดตรวจเขาบอกว่าให้ตั้งวาง บอกป้ายให้เขาเห็นว่าต้อง150 เมตรอยู่ตรงไหนฮะ
บอกมาแล้วพี่ไปดู
ไม่ใช่ผมดูที่ป้ายเนี่ยก่อนที่รถจะเข้าด่าน
ไปดูเลย
150 เมตรอยู่ตรงไหนป้าย150 เมตรตรงไหน
มีป้ายอยู่พี่เดินดูครับผมปฏิบัติหน้าที่อยู่เนาะ พี่เดินดู
จริงๆมันต้องบริการประชาชนครับช่วงเวลาเร่งด่วนช่วงเวลาที่ชาวบ้านเขาหยุดจะไปเที่ยวจะไปอะไรอย่างเงี้ย นะร้อยตำรวจเอกท่านนี้นะละเมิดผมนะ เอากล้องมาจี้ผม นะฮะอะไรเนี่ยทวงทองใช่ไหม อ้าวเนี่ย ท่านดูลูกน้องท่านปฏิบัติหน้าที่นะฮะมันต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้
ต่างจี้กัน
มันต่างคนต่างจี้ท่านต้องเตือนดิ
พี่ปฏิบัติหน้าที่
มันต้องเตือนลูกน้องท่านพาสารวัตรพาลูกน้องออกมา มารยาทของตำรวจต้องไม่อย่างนี้ นะฮะไม่ใช่ใส่ชุดตำรวจแล้วทำอะไรก็ได้ นะฮะ แล้วป้าย150 เมตรอยู่ไหนอ่ะจริงๆนะเขาบริการประชาชนคือ นู่นอ่ะ แต่ท่านมาเอาจุดที่เขาบริการประชาชนมาเขียนใบสั่ง แดดก็ร้อนครับ ของบุ่งกระเบาครับ นะ เอาดูชื่อนะฮะ โอ้บริษัทซีพีฟาร์มาซีเป็นผู้สนับสนุนป้าย ป้ายมันเก่าไว้เปล่า เอานะครับ เขารู้จักเขาบอกพันตำรวจโทนะครับณรงค์ ตามนี้นะครับ ผู้ควบคุม เนี่ย150 เมตรท่านว่ามีไหม นะครับมีไหม150 เมตรเนี่ย พอมาถึงทางร่วมปุ๊บเนี่ยท่านมาตั้งกลวย นะครับมาตั้งกลวยอย่างเงี้ยแล้วท่านบอกว่าป้ายมี นะระเบียบการตั้งด่านมีเหรออย่างเงี้ย นะครับ ผมเห็นแต่หนุ่มนครปฐมลง ผมก็ไม่นึกว่ากิริยาท่าทางของเจ้าหน้าที่รัฐจะเป็นอย่างนี้นะครับ ร้อยตำรวจเอก เอากล้องมาจี้ ชื่อที่ปรึกษาในเสื้อผมนะครับ <laughs> นะมารยาทใช้ได้ครับมารยาท มารยาทใช้ได้ อ๋อเดือนตุลาคม นะครับ เดี๋ยวขอ รถคันนี้นะครับรถตำรวจ ปี56เดือนตุลาแล้วนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตครับ อ้าวไม่ผมจะขอดูว่าอ้าวทำไมอ่ะ อ้าวล็อกรถนะครับ ล็อกรถ คือ ประชาชนก็สงสัยว่าตำรวจเนี่ยขับรถมีใบขับขี่ไหม ผู้กองที่มีอำนาจอะถามให้ผมหน่อยเดี๋ยวผู้กอง ตำรวจคนนี้มีใบขับขี่ป่ะ ถามผมหน่อย
เนี่ยจี้หน้าผมด้วยนะเนี่ย
ไม่ใช่ก็ต้องจี้เดี๋ยวผมมาร้องให้ท่าน
ละเมิดผมแล้วครับ
ละเมิดยังไงแล้ว
จี้หน้าผมเนี่ย
ถ้าคุณนุ่งผ้าขนหนูน่ะ
ผมด้วยอ่ะ
ถ้าคุณนุ่งผ้าขนหนูผมไม่ยุ่ง
ผมแหละคุณก็นุ่งผ้าขนหนูด้วย
นุ่งผ้าขนหนูไหนอ่ะ
ไม่รู้
พูดไปเรื่อยเปื่อย
เมื่อกี้คุณบอกเองอ่ะ
ถ้าคุณอยู่ในบริบทส่วนตัวนะผมไม่มา แต่นี่คุณใส่ชุดข้าราชการ เนี่ยสารวัตร ผมขอดูใบอนุญาตขับขี่เขาหน่อยว่า มีชาวบ้านเขาร้องขอมาว่าตำรวจเนี่ยขับรถมีใบขับขี่เปล่า
เป็นเจ้าพนักงานหรือเปล่า
ไม่ใช่เจ้าพนักงานก็คือเนี่ยผมร้องขอให้เจ้าพนักงาน
เป็นเจ้าพนักงานไม่เป็นเจ้าพนักงานไปขอดูเขาได้ไง
ไม่ใช่ผมให้เจ้าพนักงานไงตอนนี้กำลังคุยกับร้อยตำรวจเอกให้ดูให้หน่อย จะมาอ้างว่าเจ้าพนักงานหรือไม่เจ้าพนักงานนี่
คุณมีหน้าที่อะไร
เอ้าก็นี่ไงมาคือมาสอบถามกันคุณปฏิบัติต่อประชาชนยังไง
คุณมีหน้าที่อะไร
หน้าที่ก็คือว่ามาหาดูด่าน
อ๋อ
ที่เป็นด่านแบบที่มีตำรวจก้าวร้าวอ่ะ
อ๋อใครก้าวไม่รู้
เอาก็ไม่รู้นะฮะรู้สึกฮึกเหิมกันเหลือเกินอ่ะด่านบุงกระเบาฮะสารวัตรดูให้ผมหน่อยดิสารวัตรผมขอให้ดูตำรวจคนนี้หน่อยมีใบขับขี่ไหมฮะไม่ใช่ดำเนินการดิมันต้องเอาหลักฐานว่าเขามีหรือไม่มีให้ตำรวจร้องขอให้ตำรวจดูให้หน่อย ผมไม่มีอำนาจเนี่ยตำรวจที่มีอำนาจอะพอชาวบ้านก็ร้องขอให้ดูก็เฉยเลยพวกเดียวกันอะพวกเดียวกันไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอกร้อยตำรวจเอกนะผู้กองเนี่ยผมจะดูขอดูว่าตำรวจคนนี้มีใบขับขี่เปล่าเขาไม่ยอมเปิดกระจกนะครับพี่ครับยกมือบายบายอย่างเดียวนะครับ ยกมือบายบายอย่างเดียวนี่ไงการทำหน้าที่ของตำรวจอ่ะพวกเดียวกันเองเนี่ยไม่ยักกันตรวจสอบอะครับนะครับ คุณไม่ยักกันตรวจสอบ ขอดูใบขับขี่เฉยๆถ้าท่านไม่ให้ดูนะครับนะไม่เข้าใจอ่ะเราก็อยากเห็นนะอ่านบุงกระเบาจริงๆก็ตั้งฝั่งนู้นน่ะเจ้าหน้าที่นะครับ เทศบาลนะครับ หรืออำเภอมาตั้งเพื่อที่จะบริการประชาชนในช่วงเทศกาลนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนเดินทางท่องเที่ยวในวันสองวันที่เป็นวันหยุดนะฮะปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบุงกระเบาก็มาใช้วิธีเอากรวยมาตั้งวาง และเพื่อออกใบสั่งนะครับ ออกใบสั่งเพื่อให้ประชาชนไปเสียค่าปรับนะครับ นี่คือโดยมารยาทของตำรวจจริงๆเมื่อกี้นี่ทำไม่ได้นะฮะเอากล้องเอาเครื่องมาจ่อผมมาถ่ายรูปผมนะครับ ไม่ได้ขออนุญาตผมนะครับ นี่ไงการที่เป็นตำรวจแล้วทำอะไรก็ได้ครับนะแล้วพันตำรวจโทก็เหมือนให้ท้ายอ่ะ <laughs> สนับสนุนการท่องเที่ยวครับ ประชาชนจะตายเพราะจะเที่ยว ไปให้รายได้มันกระจายไปทั่วตำรวจเขียนใบสั่งอย่างน้อยต้องเสียค่าปรับให้ตำรวจก่อน ถ้ามีเงินไปเที่ยวก็ต้องจ่ายให้ตำรวจก่อนให้มันเป็นยังไง ประโยชน์การตั้งด่านเนี่ยนะฮะประโยชน์การตั้งด่านประชาชนได้อะไรนะครับ ยกเว้นจะต้องเอาเงินมาเสียค่าปรับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ อันนี้เจ้าหน้าที่นะฮะฝ่ายปกครองเขามาให้บริการพี่น้องประชาชนอันนี้ถูกต้อง แต่ตำรวจนะฮะมาตั้งด่านอยู่กับด่านที่เขาให้บริการประชาชนในการท่องเที่ยว ทำได้ยังไงอะฮะ ไปตั้งไกลๆ เจ้าหน้าที่ของอบต. อบจ. ยังจะดูดีสักกว่าอีกนะครับ คุณมาเอาตรงนี้แล้วก็สุดท้ายชาวบ้านจะเข้าใจว่ายังไง อบต. เห็นด้วยกับตำรวจชุดนี้หรือไง จริงๆ เนี่ยการเมืองเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง
แก้เหนื่อยค่ะ
ขอบคุณมากครับ นี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขามานั่งบริการ แต่ตำรวจมาเขียนใบสั่งเอาเงินค่าปรับนะครับ มันการสนับสนุนการท่องเที่ยวที่ไหนอะนะ เอารถมาขวาง 21 กันยานะฮะ 21 กันยานะครับ 2565 นะครับ วันหมดอายุ เดือนกันยา นี่ฮะ 150 เมตรไม่ต้องพูดถึงระเบียบอะ เขาบอกว่าผิดระเบียบ <laughs> ไม่ผิดระเบียบไม่ได้ผิดกฎหมาย ก็คุณออกระเบียบ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ถ้าคุณเขียนระเบียบ แล้วตำรวจชุดนี้ เอาหนังฝ่าตีนลบระเบียบของท่าน ผบ.ตร. ครับ อยู่ยังไงล่ะท่าน ท่านจะอยู่รอแค่เกษียณเหรอ หรือว่ายังไง เอารถทางราชการรถเช่าเนี่ยนะฮะ อันนี้ เอา โอเค สภ.บ้านสร้างนะฮะ เอา สภ.บ้านสร้าง เลขทะเบียน 6 กไก่ ฆ ระฆัง 2928 นะครับ กรุงเทพมหานคร สภ.บ้านสร้างนะฮะ ถ้าจะตั้งอย่ามาตั้งใกล้กับที่เขาให้บริการประชาชน เพราะพวกคุณไม่ได้ให้บริการประชาชนนะครับตำรวจคุณมาเขียนใบสั่งให้ประชาชนแล้วก็เรียกเงินค่าปรับ ที่ทำงานของเจ้าหน้าที่อบต.หรืออบจ.หรือเทศบาลเขามาบริการประชาชน พวกคุณนะมาเขียนใบสั่งกล่าวหาตามสภาพเสื่อมของรถ ผมใส่ชุดตำรวจผมก็กล่าวหาได้เหมือนกันครับ อย่าว่าแต่พวกคุณเลยนะแล้วสารวัตรถ้ามาแบบเนี้ยเข้าข้างลูกน้องน่ะ